ในในภาพของกรมทางหลวงนะครับสำนักงานทางหลวงที่สามสกลนครนะครับ เนื่องจากตัวจังหวัดสกลนครเนี่ย มันมีพื้นที่เชื่อมกับจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร ส่วนจังหวัดนครพนมก็เชื่อมผ่านทางหลวงหมายเลข สองสองนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ โครงข่ายทางหลวงหมายเลขสองสองจากจังหวัดอุดรธานี ผ่านสกลนครไปยังนครพนมเนี่ยกรมทางหลวงเราได้ดำเนินการทำเป็นสี่ช่องจราจรครบทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนทางที่จะไป ทางจังหวัดมุกดาหารก็คือทางหลวงหมายเลขสองสองสามณปัจจุบันนี้ ได้มี หลายส่วนที่เราทำเป็นสี่ช่องจราจรแล้วและปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมทางหลวงก็มีโครงการขยายสี่ช่องจราจรช่วงอำเภอนาแกต่อเชื่อมกับจังหวัดสกลนคร ซึ่งก็จะเหลืออีกประมาณ สิบ สิบสองกิโลจากอำเภอนาแกไปที่ก่อนจะถึงบ้านต้องที่จะต้องรองบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นจากอุดร สกลนครนครพนมมุกดาหารก็จะสมบูรณ์เป็นทางหลวงสีช่องจราจร สิ่งที่ กรมทางหลวงอยากจะให้ ให้ทาง จังหวัดช่วย ช่วยผลักดันช่วยสร้างแนวคิดในการที่จะพัฒนาสกลนครให้เป็นฮับ ยังมีทางหลวงหมายเลขสิบสอง East West Economic Corridor ที่มาจาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมาเชื่อมที่จังหวัดมุกดาหารซึ่ง มันผ่านจังหวัดมันแยกออกจากจังหวัดสกลนครเราไป หากเรามีเส้นทางจากอำเภอกุชินารายณ์ผ่านมาทางเต่างอยมาเชื่อมกับสกลนคร มุมทางด้านทิศใต้ตรงนี้ ก็จะครบสมบูรณ์ในการที่จะเป็นฮับของการขนส่งนอกจากนี้แล้ว เราอ้อมผ่านเทือกเขาภูพานเส้นทางตรงนี้ ก็จะไม่ ทำลายธรรมชาติแต่ที่สำคัญก็คือ มันยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามการสร้างถนนเส้นนี้ขึ้นมันก็จะนอกจากจะเป็น เส้นทางขนส่งแล้วยังเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่สวยงามเปิดมุมมองของจังหวัดสกลนครได้ด้วยครับในส่วนของกรมทางหลวงสำนักงานทางหลวงที่สามนะครับในพื้นที่ของเราได้ได้เสนอแผน ขอ ทำจุด พักรถบรรทุกไว้ในหลายๆจุดด้วยกันที่ทางสว่างแดนดินเราก็ทำที่ทางไปนครพนมตอนนี้เราก็มีจุดพักรถขนาดใหญ่ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้า รถบรรทุกสินค้าสามารถจอดรอเพื่อเพื่อให้ได้เวลาที่ ที่กำหนดที่จะข้ามสะพานไม่ต้องไปแออัดบนสะพานนะครับหลายๆเส้นที่ที่เราทำ ก็จุดรถพักรถบรรทุกนี้เพื่อจะรองรับตรงนี้ครับเกษตรกรเนี่ยมันคงจะเป็นเป็นส่วนย่อยที่จะเข้ามาซึ่งเกษตรกรเนี่ยจะใช้ทางทางของอบจทางของทชเป็นส่วนใหญ่ ที่จะมารวมจุดรวมสินค้าในจังหวัด เพื่อที่จะ เข้าไปสู่รถบรรทุกขนาดใหญ่ แล้วก็เพื่อที่จะข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพราะฉะนั้น เส้นทางหลักๆยังไงก็จะต้องเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างสกลนคร มุกดาหาร นครพนม อุดรธานี ซึ่งที่ขาดไปก็คือกาฬสินธุ์นี่แหละครับ ที่ที่ที่อยากจะให้ให้เกิดนี่เป็นเป็นแนวความคิดของท่านผู้อำนวยการสำนักทางหลวงที่สามนะครับนายพันลบ จันงามประภากูล อยากให้เกิดตรงนี้ขึ้น แต่เพียงเพียงแต่ด้วยแรงผลักดันของเราเองมันไม่สามารถที่จะจะ มากพอที่จะทำให้เกิดตรงนี้ขึ้น อาจจะต้องให้จังหวัดมีโครงการรองรับ อย่างเช่น จังหวัดอาจจะคิดอยากจะทำพื้นที่เขตเศรษฐกิจ หรืออยากจะให้ทำโรงงานเพื่อที่จะเสิร์ฟสินค้าข้ามสะพานไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้โดยให้สกลนครเนี่ย เป็นจุดผลิตหรือจุด กระจายสินค้า มันก็จะเป็นเรื่องที่ที่สะดวกมาก เพราะเราสามารถไปได้ทั้ง นครพนมและมุกดาหารนะครับ เราไม่ต้องขนส่งวัตถุดิบไปไกล แต่ขนมาที่พื้นที่แล้วก็ ผลิตแล้วก็ส่งไปได้เลยครับ
จะเห็นพัฒนาการของระบบขนส่งนะครับเส้นทางต่างๆที่พัฒนาไปอย่างมาก เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลง ความคิดที่เราเคยคิดว่าการเส้นทางการเดินทางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนบนอย่างสกลนครนครพนมมุกดาหาร ตอนนี้เปลี่ยนแปลงเลยกลายเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับขยายกว้างแล้วก็ปลอดภัยมีระบบแสงสว่างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีถนนไปที่ไหนนะครับพัฒนาการของ เ, เศรษฐกิจก็จะติดตามไปด้วยนะครับเรายังมีพื้นที่เปิดกว้างอีกมากที่รอนักลงทุนมาลงทุนพร้อมให้ลงทุน นะครับสำหรับ การขนส่งสินค้าเมื่อเส้นทางถนนขยายใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เปิดช่องทางให้รถสินค้าขนาดใหญ่นะครับสามารถนำสินค้าผ่านมาทางไม่ว่าจะมาจากทางเชียงใหม่ทางอุดรธานีนะครับวิ่งขึ้นมาส่งสินค้าไปที่สะพานมิตรภาพ นครพนมคำม่วนนะครับ ก็เป็นโอกาสที่มากขึ้น หรือถ้าหากให้มองในมุมมองอีกด้านหนึ่งของการท่องเที่ยวนะครับ สำหรับมุมมองของการท่องเที่ยวเนี่ย เดิมนักท่องเที่ยวอาจจะมองว่าการเดินทางในภาคอีสานตอนบนเนี่ยอาจจะยังไม่สะดวกนัก นะครับอยากเชิญชวนให้มาลองสัมผัสครับ ความงดงามของเส้นทางความปลอดภัยนะครับทำเอ่อแล้วก็ ความยังเป็นแหล่งใหม่นะครับที่ยังมีนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศมาสัมผัสน้อยมากนะครับทำให้ โอกาส ด้วยการลงทุนของภาครัฐดังที่กล่าวมาเนี่ยทำให้โอกาสที่ จังหวัดไม่เฉพาะภายในจังหวัดสามกลุ่มจังหวัดนี้นะครับ พูดถึงกระจายไปสู่ภูมิภาคอาเซียนด้วยกันเนี่ยสามารถเชื่อมโยงเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น เดินทางมากขึ้น ถ้าหากเราพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกันนะครับจะเกิดเส้นทางใหม่ๆ จะเกิดโอกาสทางธุรกิจอีกมากนะครับที่เชื่อมโยงทั้ง กลุ่มประเทศอาเซียนนะครับจากภายในประเทศไทยเรากระจายเข้าสู่ ลาวมุกดาหารและก็จีนตอนใต้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า โครงการที่ลงทุนไปนี้ไม่สูญเปล่านะครับเป็นโครงการทุกโครงการที่ลงไปเนี้ยมีการทำอย่างต่อเนื่องมาหลายปีนะครับเราเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนด้วยตนเอง ผมขับไป ขับพาผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยมชมนะครับไปเที่ยวนครพนมไปเที่ยวมุกดาหารนะครับก็สะดวกสบายและก็ปลอดภัย